สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเกียร์ Forward เองครับ ค่ำคืนนี้เรายังอยู่กับโปรแกรมของฟุตบอล UEFA Champions League นะครับเป็นรอบเพลย์ออฟนัดแรกเหมือนเดิมครับโดยวันนี้จะลงเตะกันเพิ่มอีก 4 คู่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับจัดกันให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะแถมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดตกค้างคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันให้ด้วยอีก1คู่และก็เดอะแชมเปี้ยนชิพ1คู่นะครับเป็นเบิร์นลี่กับเฮาซิตี้นะครับเจอกันนะฮะเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะครับวันนี้ 6 คู่เน้นๆครับและใน 6 คู่นี้นะครับเราจะมี VIP แถมให้ท่าน 1 คู่ครับในครอบครัวของเรานะครับใครสนใจที่จะตามมาเข้าครอบครัวบ้านฟุตบอล Forward นะครับยังขาดผู้นำดีๆนะครับมาอยู่ในบ้านกับผมรับรองว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับโดยที่คลิปนี้ทำคลิปอยู่ก็ถือว่าเมื่อวานก็ประสบความสำเร็จนะครับนะก็ถือว่าทำงานกันได้ดีครับสำหรับเพื่อนๆในบ้านไม่ว่าจะเป็นชุดอาหารจานเด็ดนะครับหรือว่าอาหารจานรองนะครับก็ทำได้ดีทั้งหมดนะครับใครอยู่ในบ้านก็ยินดีด้วยแล้วกันส่วนใครยังไม่เข้าบ้านรีบเข้ามานะครับและฝากไว้ด้วยครับสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้และดูยังไม่จบเนี่ยนะครับฝากให้ดูให้จบนะครับแล้วก็กดหัวใจนะครับกดบันทึกรายการโปรดแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยละกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเราจะไปกันที่ UEFA Champions League คู่แรกกันก่อนครับคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืน 45 ตรงบ้านเรานะครับโดยที่วันนี้จะไปกันที่เบลเยียมก่อนครับคลับบรูซครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอตาลันตาจากอิตาลีนะครับ โดยที่ถ้าเรามองจากผลงานของทั้งคู่ก่อนที่จะเข้ามาถึงรอบนี้เนี่ยนะครับทางด้านของคลับบรูซนั้นพวกเขาเป็นทีมจากเบลเยียมที่มีเกมรับค่อนข้างดีนะครับ เข้ามาเป็นอันดับที่ 24 ของตารางนะครับมี 11 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นะครับในขณะที่ทางฝั่งของอตาลันตาครับเข้ารอบเป็นอันดับที่ 9 ของตารางครับพวกเขาแข่งไป 8 นัดเนี่ยนะครับชนะ 4 เสมอ 3 แล้วก็แพ้แค่ 1 เกมครับเก็บ 15 แต้มนะครับโดยที่ก็น่าเสียดายครับอตาลันตาอยู่ที่ 9 ครับก็เลยต้องมาเตะเพลย์ออฟครับทั้งที่ถ้าอยู่อันดับที่ 8 ได้เนี่ยก็ไม่ต้องมาเตะเพลย์ออฟแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเรามาดูในเรื่องของผลงานส่วนตัวกันบ้างดีกว่าครับคลับบรูซเองเนี่ยนะครับมีผลงานใน 5 เกมหลังสุดที่ไม่ค่อยดีนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 1 จาก 5 เกมหลังสุดในทุกรายการเท่านั้นเองนะครับโดยที่เกมล่าสุดในรายการนี้ครับพวกเขาบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาถึง 3-1 นะครับและก็ที่สำคัญครับคลับบรูซเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเกม รวมจะไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้านับแค่เกมในบ้านเนี่ยในรังเหย้าเนี่ยถือว่าแพ้ยากจริงๆนะครับในซีซั่นนี้นะครับ4นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวครับให้กับแมนซิตี้เท่านั้นเองนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของอตาลันตาเองนั้นพวกเขามีผลงานที่ดีกว่าอยู่แล้วครับ5เกมหลังสุดเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวต่ออตาลันตาในวันนั้นเนี่ยเป็นบอลถ้วยนะครับโดยที่วันนั้นแพ้โบโลญญาไป 1-0 นะครับนอกนั้นก็ถือว่าทำได้ดีครับเสมอบาร์เซโลนานะครับเสมอกับโตริโนนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปถล่มเวโรนายับเยินครับ5-0นะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ครับทางด้านของคลับบรูซเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยทำได้ดีครับพวกเขาเก็บไปถึง 69.2% ครับถ้าเล่นในบ้านโอกาสชนะคู่แข่งนะครับในขณะที่อตาลันต้านั้นสถิติเกมเยือนครับ 61.5% นะครับก็ถือว่าไม่แย่นะครับเรามาดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างดีกว่าครับวันนี้ทางด้านของคลับบูธนั้นไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยสักรายเดียวนะครับวันนี้มาพร้อมเหลือเกินในขณะที่ทางฝั่งของอตาลันต้าเนี่ยครับต้องรอเช็คความฟิตอยู่หลายคนเหมือนกันและก็มีผู้เล่นที่ลงไม่ได้อย่างโคลาซินาสนะครับมาลดินี่นะครับสกาวินี่สกามาก้าก็ยังไม่พร้อมนะครับและก็ส่วนตัวที่ต้องรอเช็คความฟิตเนี่ยนะครับอย่างลุกแมนเนี่ยนะครับก็ต้องรอเช็คอยู่นะครับรวมไปถึงทางด้านของคาเนเซชีนะครับแล้วก็ลูเกลี่นะครับที่ยังต้องรอเช็คความพร้อมอยู่หน่อยๆนะครับวันนี้เนี่ยแนวรับของอาตาลันต้าอาจจะไม่พร้อมมากนะครับเพราะว่ามีเจ็บอยู่หลายคนนะครับแนวรุกก็น่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับ คาดการณ์ตัวผู้เล่นครับวันนี้ของอาตาลันต้าครับวันนี้จะ น่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับผู้รักษาประตูอย่างลุยปาติซิโอนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยนะครับอย่างทางด้านของบารัตดิมซิตี้นะครับแล้วก็อีซักฮีนะครับแล้วก็ราเฟลโตลอยนะครับแล้วก็แนวมิดฟิลด์เนี่ยนะครับจะใช้ทางด้านของเอเดสันโคเซ่นะครับมาเทนเดรูนนะครับส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับมาติโอลูเกลี่นะครับแล้วก็ทางด้านของเบลาโนวานะครับส่วนแนวรุกเนี่ยนะครับจะใช้ทางด้านของดิเกเตเล่นะครับแล้วก็ทางด้านของเบสเคนเชนินี่นะครับส่วนกองหน้าเป้าเนี่ยครับจะใช้ทางด้านของมาติโอเลเตกุยครับที่กำลังผลงานร้อนแรงอยู่ณเวลานี้นะครับส่วนคลับบูธเจ้าถิ่นครับวันนี้จะใช้ผู้รักษาประตูอย่างซีมองมิโอเล่นะครับแนวรับจะใช้ทางด้านของเดไคเปอร์นะครับ เมเชเล่นะครับโอโดเนสนะครับจัวควินเซสนะครับส่วนด้านกลางจับคู่กันระหว่างทางด้านของจาชาลีนะครับแล้วก็ออนเยดิก้านะครับส่วนแนวรุกวันนี้ครับ3ประสานทางด้านของทาวบี้นะครับ ฮานส์วานาเกนนะครับแล้วก็ทางด้านของเตโซลิสนะครับส่วนกองหน้าเป้าครับวันนี้จะใช้ของด้านของเฟอร์รานจุดแกรนะครับสำหรับวันนี้ครับมองดูแล้วครับก็พูดถึงตัวผู้เล่นครับทางด้านของคลับบูชเองนั้นก็ถือว่าพร้อมกว่าแหละนะครับแต่ว่าเรามาต้องมาดูแนวต้านกันหน่อยครับว่าแนวต้านวันนี้เป็นยังไงครับ ทางด้านของแนวต้านวันนี้ครับคลับบูชเองเนี่ยนะครับเปิดมาก็ถือว่าเป็นรองอาตาลันต้าถูกต้องแล้วนะครับแต่ก็ดูแล้วเป็นรองไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นผลงานที่ต้องบอกว่าอาตาลันต้าเนี่ยบุกมาเยือนไงก็เลยทำให้วันนี้คลับบูธเองก็อาจจะมีโอกาสสู้ได้นะครับเพราะว่าการที่เปิดในเรื่องของแนวต้านมาทรงนี้ก็ต้องบอกว่าอาตาลันต้าก็ดูไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นและที่สำคัญเลยนะวันนี้ตัวครบกว่าด้วยนะสำหรับคลับบูธนะครับแถมเล่นในบ้านตัวเองที่ตัวเองถนัดนะครับดูจากราคาพูที่เปิดมาเนี่ยก็ไม่ได้ปิดประตูเสมอขนาดนั้นนะครับเสมอมีโอกาสเช่นกันนะเพราะว่าจ่ายอยู่ประมาณ 3.13 เท่านั้นเองนะครับอาตาลันต้าชนะเนี่ยก็จ่ายมัน2กว่าก็ไม่ได้แบบต่ำเตี้ยขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าโอกาสที่คลับบูธจะทำได้ในค่ำคืนนี้เนี่ยมีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับและบวกกับวันนี้ครับก่อนเกมก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ยนะครับมีการปรับลงมาอยู่หน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ผมมองว่าคลับบูชน่าจะมีโอกาสเปิดบ้านไม่แพ้ในค่ำคืนนี้ให้มองคลับบูชไว้ก่อนเลยนะครับ ไปกันต่อที่คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของเฟียนูร์ดรอตเทอร์ดัมครับวันนี้จะเปิดบ้านพบกับทางด้านของปีศาจแดงดำอย่างเอซีมิลานครับโดยที่สำหรับสถานการณ์ของทั้งคู่ครับก่อนที่จะเข้ามาถึงรอบนี้นะครับเอซีมิลานเนี่ยเข้ารอบเป็นอันดับที่ 13 ของตารางครับโดยที่ชนะ 5 แล้วก็แพ้ไป 3 ครับเก็บ 15 แต้มนะครับในขณะที่ทางฝั่งของเฟียนูร์ดรอตเทอร์ดัมครับชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 ครับมี 13 แต้มนะครับเข้ามาถึงรอบนี้นะครับโดยที่ต้องมาเตะเพลย์ออฟกันครับเป็น 2 นัดเหย้าเยือนนะครับโดยที่วันนี้ครับถ้าเรามองดูจากผลงานส่วนตัวของทั้งคู่กันหน่อยครับทางด้านของเฟียนูร์ดเองนั้นมีผลงานที่ไม่ค่อยดีนักครับพวกเขาชนะได้เพียงแค่ 2 จาก 5 เกมหลังสุดเท่านั้นเองครับถ้าเอาในรายการนี้เนี่ยเกมก่อนหน้านี้เพิ่งจะบุกไปแพ้กับลิวมา 6-1 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผลงานในลีกเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะ แพ้ทางด้านของ PSV เอลเฟนในบอลถ้วยนะครับแล้วก็กลับมาชนะสปาร์ตารอตเทอร์ดัมได้ 3-0 นะครับก็ถือว่ามีผลงานที่ทรงๆครับในขณะที่เอซีมิลานนั้นพวกเขาเก็บชัยชนะได้ 3 จาก 5 เกมหลังสุดนะครับโดยที่แพ้แค่เกมเดียวครับเป็นเกมที่บุกไปเยือนดินาโมซาเกร็บนะครับแล้วแพ้วันนั้นไปแพ้ไป 2-1 นะครับส่วนเกมในลีกเนี่ยยังทำได้ดีครับชนะมา 2 นัดรวดแล้วครับ สำหรับคู่นี้ครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเปอร์เซ็นต์ของเฟียนูร์ดเนี่ยเวลาเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับชนะคู่แข่ง 60% ในขณะที่เอซีมิลานครับเมื่อบุกไปเยือนพวกคู่แข่งเนี่ยนะครับจะชนะได้เพียงแค่ 45.5% เท่านั้นนะครับเรามาดูในเรื่องของความพร้อมกันบ้างดีกว่าครับวันนี้ทางด้านของเฟียนูร์ดรอตเทอร์ดัมเนี่ยครับยังต้องรอเช็คความฟิตหลายๆคนอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ นิวคูปนะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็งส์นะครับหรือว่าฮัตแมนนะครับแล้วก็ทางด้านของฮัตมุสซ่านะครับก็ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะครับส่วนตัวผู้เล่นที่ลงไม่ได้แน่นอนแล้วนะครับก็ต้องดูครับก็น่าจะเป็นทางด้านของ บิลโลนะครับโลตอมบ้านะครับ นัทเจ้นะครับน่าจะลงไม่ได้แน่นอนแล้วนะครับ3คนนี้นะครับในขณะที่ทางฝั่งของเอซีมิลานเนี่ยนะครับวันนี้ทางด้านของฟิกาโยโทโบรีครับอาจจะ มีโอกาสได้ลงนะเพราะว่าเหมือนจะติดโทษแบนแต่ว่าในเกมแบบนี้อาจจะมีโอกาสที่ไม่แน่ครับอาจจะมีโอกาสได้ลงเหมือนกันครับแต่ว่าตัวที่ลงไม่ได้แน่นอนแล้วเนี่ยก็คือร่างของฟอเรนซี่ครับลอตัสชิกนะครับที่ลงไม่ได้แน่นอนแล้วนะครับแล้วก็เอเมอร์สันที่ยังต้องรอประเมินความฟิตนะครับ โดยที่คาดการณ์ตัวผู้เล่นของเฟียนูร์ดรอตเทอร์ดัมครับวันนี้ผู้รักษาประตูนะครับวาเลนเนเชอร์นะครับส่วนแนวรับเนี่ยนะครับสมอลดาวิด เฮนโกนะครับ ฮูโกบูเอโนนะครับแล้วก็ทางด้านของนิวคูปนะครับบาร์นิวคูปนะครับอาจจะมีโอกาสได้ลงมาในเกมนี้นะครับถ้าเช็คความฟิตผ่านนะครับส่วนแดนกลางครับวันนี้จะใช้ทางด้านของแอนโทนีมิลัมโบนะครับโทมัสบิลเลนนะครับแล้วก็ทางด้านของ อินบอมควางนะครับแล้วก็ส่วนแนวรุกครับกองหน้าตัวเป้าอย่างอูเอดะนะครับทางด้านของปีกซ้ายนะครับถ้าเกิดว่ามุสซ่าน่าจะเข็นลงในวันนี้นะครับแล้วก็แบ็คขวาอย่างฮัตแมนนะครับ ส่วนเอซีมิลานครับวันนี้ผู้รักษาประตูไมค์เมยองครับแล้วก็แนวรับครับคายวอลเกอร์ถ้าเกิดว่าฟิคโยโทโมรีลงได้ก็น่าจะได้เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงวันนี้นะครับแล้วก็พาฟโลวิกนะครับส่วนแบ็กซ้ายอย่างเตโอนันเดสครับวันนี้น่าจะได้ลงแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็กองกลางจับคู่กันระหว่างยูซุฟโฟฟาน่าคู่กับทางด้านของไลจินเดอร์นะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยนะครับวันนี้จะใช้ 3 ประสานอย่างชัวเฟลิกคริสเตียนพูลิซิกแล้วก็ทางด้านของราฟาเอลเลอานะฮะหน้าเป้าวันนี้แทมมี่อับราฮัมนะครับ สำหรับคู่นี้ครับมองดูจากแนวต้านครับก็ต้องบอกว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากนะครับผู้สื่อเนี่ยเปิดมาเนี่ยต้องบอกว่าเปิดให้เอซีมิลานเหนือกว่าเนี่ยแต่ว่าทางด้านของ water หรือว่ากระแสน้ำเนี่ยมันค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางเฟียนูร์ดนะครับแล้วเกมแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สูสีอย่างแน่นอนนะครับบ้านเฟียนูร์ดไม่น่ายอมนะครับคู่นี้เนี่ยผมว่ามองยากครับเพราะว่าดูจากราคาพูเราก็จะเห็นว่าราคาพูเนี่ยใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับแบบนี้เนี่ยผมว่าจะมองหน้าบอลเนี่ยก็เสี่ยงเกินไปนะครับแต่ถ้ามองดูจากในเรื่องของสูงต่ำเนี่ยนะครับน้ำตอนนี้ก็ถือว่าพอสมควรครับไม่ได้ดูดีมากสำหรับสูงนะแต่ก็ถือว่า อยู่ในระดับที่พอจะวัดใจได้นะครับคู่นี้ดูวัดใจไปหมดเลยนะครับแต่ว่าคู่นี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองไปทางด้านของบนๆเอาไว้ดีกว่าครับเพราะว่าทีมอย่างเฟเยนูร์ดเองเป็นทีมที่บุกแหลกอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงเอซีมิลานเองพอ เสริมตัวผู้เล่นมาเยอะในช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมว่าเขาก็ยังจัดระเบียบไม่ถูกครับแต่ละคนที่มาเล่นกับชุดนี้ก็บางคนก็ยังไม่ได้ซ้อมกันมาก่อนเลยนะครับอย่างพวกชัวเฟลิกนะครับหรือว่า หลายๆคนที่เสริมตัวเข้ามานะครับผมว่ายังต้องใช้เวลาปรับตัวอีกพอสมควรแหละนะครับผมก็มองว่าคู่นี้ยังอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับมองไปทางบนๆไว้ก่อนนะครับผมว่าสกอร์น่าจะเกิดขึ้นเยอะแล้วกันนะครับคู่นี้ครับ ไปกันต่อครับที่ทางด้านของโมนาโกครับวันนี้จะเปิดบ้านพบกับเบนฟิก้านะครับโดยสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของโมนาโกเนี่ยนะครับผ่านเข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับที่ 17 ของตารางครับชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นะครับมี 13 แต้มนะครับในขณะที่ทางฝั่งของเบนฟิก้าครับพวกเขาเก็บ 13 แต้มครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 3 เช่นกันเลยนะครับถือว่ามีผลงานที่ใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับ เรามาดูในเรื่องผลงานส่วนตัวของทั้งคู่กันหน่อยดีกว่าครับโมนาโกเนี่ยเพิ่งจะแพ้ปารีสมานะครับแพ้ยับเยินเลยครับ4-1นะครับผลงานใน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 จาก 5 เกมหลังสุดนะครับโดยที่ในรายการนี้ครับเพิ่งจะบุกไปแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานมา 3-0 นะครับก็ถือว่าโมนาโกมีเกมรับที่ย่ำแย่ในช่วงเวลานี้ครับเสียประตูทุกนัดเลยนะครับ3เกมหลังสุดในทุกรายการเนี่ยเสียประตูให้คู่แข่งเป็นว่าเล่นเลยนะครับรวมไปทั้งหมดเนี่ยนะครับน่าจะประมาณสัก9 ลูกเข้าไปแล้วนะครับในขณะที่ทางฝั่งของเบนฟิก้าเนี่ยนะครับพวกเขาถือว่ามีผลงานที่ดีครับชนะมา 3 นัดรวดแล้วนะครับถ้าเอาในรายการนี้เนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะยูเวนตุสมาได้2-0นะครับแล้วเกมล่าสุดเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะโมเรนเซ่มาได้3-2ครับ สำหรับคู่นี้ครับถ้ามองดูจากผลงานครับจากที่เคยเจอกันมาครับก็ต้องย้อนกลับไปนู่นครับประมาณช่วงก่อนหน้านี้นะครับในรอบก่อนหน้านี้เจอกันมาแล้วนะครับซึ่งเป็นโมนาโกเนี่ยเปิดบ้าน แพ้เบนฟิก้าไป 3-2 นะครับโดยที่วันนั้นเนี่ยโมนาโกเล่นสู้ได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเบนฟิก้าก็ยังถือว่าเป็นทีมที่มีประสบการณ์ที่มากกว่าแล้วก็ดูคมกว่าเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเปอร์เซ็นต์ในการชนะของโมนาโกเนี่ยนะครับโมนาโกถ้าเล่นในบ้านครับพวกเขามีโอกาสชนะคู่แข่ง 63.6% นะครับในขณะที่เบนฟิก้าเนี่ยนะครับเล่นเกมเยือนโอกาสชนะคู่แข่งอยู่ที่ 50% ถ้วนเท่านั้นครับ เรามาดูในเรื่องของสภาพความพร้อมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ทางด้านของโมนาโกนั้นยังต้องรอ เช็คความพร้อมนะครับของทางด้านของเอเลบี้นะครับรวมไปถึงทางด้านของพวกอย่างบาโลกันเนี่ยอันนี้ว่าลงไม่ได้แน่นอนนะแล้วก็ทางด้านของซินโก้นะครับจอแดนเทเซ่นะครับวันนี้ลงไม่ได้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ยังดูมีคำถามอยู่ครับว่าจะลงได้หรือเปล่าก็คือทางด้านของกามาร่านะครับในขณะที่เบนฟิก้าครับวันนี้ ทางด้านของซานเชสลงไม่ได้นะครับมานูนะลงไม่ได้แล้วก็บานะส่วนอังเคลดิมาเรียเนี่ยก็ต้องรอดูครับว่าวันนี้จะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับ สำหรับคู่นี้ครับคาดการณ์ตัวผู้เล่นนะครับของโมนาโกกันก่อนนะครับโมนาโกเนี่ยวันนี้จะนำทัพมาโดยทางด้านของ มาเจสกี้นะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนแนวรับวันนี้เอนริเก้นะครับซาลีซูแล้วก็แคริเฮอร์นะครับส่วนทางด้านของแบ็คขวานะครับวันเดอร์สันนะครับส่วนตรงกลางครับจับคู่กันระหว่างเดนิสซากาเลียนะครับคู่กับมากัสซ่านะครับส่วนแนวรุกครับวันนี้นำทีมมาโดยโกโลวินนะครับเป็นกลางตัวปั้นเกมนะครับแล้วก็ทางด้านของปีกขวานะครับอย่างเซกเฮียนะครับปีกซ้ายนะครับอากิลูเช่นะครับส่วนกองหน้าครับวันนี้หน้าตัวเป้าจะใช้บริวเอมโบโลนะครับส่วนทางด้านของเบนฟิก้าครับวันนี้ผู้รักษาประตูครับจะใช้ทางด้านของทุบบินนะครับแล้วก็แนวรับครับวันนี้เป็นตัวหลักอย่างนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับคู่กับอันโตนิโอซิวานะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ยอาราโคนะครับแบ็คซ้าย คาเรเลสนะครับส่วนกองกลางครับจับคู่กันระหว่างฟลอเรนติโนลุยส์นะครับแล้วก็ออกคานคอกกูนะส่วนแนวรุกครับวันนี้อังเคลดิมาเรียถ้าวันนี้ผ่านความฟิตลงได้น่าจะได้ลงในตำแหน่ง ปีกขวานะครับแบบปีกซ้ายเนี่ยนะครับอักเตอร์กูกูนะครับแล้วก็ส่วนทางด้านของ กลางรุกครับวันนี้จะใช้ ออสเนสนะครับแล้วก็ทางด้านของกองหน้าเป้าเป็นพับลีดิสนะครับ คู่นี้มองดูจากตัวผู้เล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมว่าพอๆกันนะคือถือว่า มีประสบการณ์มันถ้วยใบนี้ทั้งคู่แหละแล้วเจอกันมาก่อนแล้วด้วยน่าจะรู้ทางเป็นอย่างดีนะครับเราต้องมาดูในเรื่องของแนวต้านกันหน่อยนะครับแนวต้านวันนี้มาคล้ายๆกับคู่ของเอซีมิลานเลยนะครับมาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับก็ตัดสินใจยากจริงๆครับสำหรับบอลยุโรปในค่ำคืนนี้นะครับมีหลายคู่ที่มาแบบค่อนข้างจะคล้ายๆกันแล้วสูสีกันมากด้วยนะครับแต่วันนี้เล่นบ้านโมนาโกโมนาโกเองก็อาจจะได้เปรียบกว่าอยู่นิดนึงนะครับคู่นี้เนี่ยมองยังไงก็แล้วแต่ครับเกมที่แล้วเหมือนจะ ยิงประตูกันเยอะนะครับแต่เกมนี้ผมว่าอาจจะไม่เป็นแบบนั้นนะ ผมยังมองว่าโมนาโกคงจะเล่น safe ขึ้นนะครับเพราะว่าในเกมรอบนี้มันเป็นเกมนัดเหย้าเยือนนะครับผมว่าอาจจะไม่อยาก แลกขนาดนั้นนะครับผมเชื่อว่าโมนาโกวันนี้จะเล่นแบบระวังเนื้อระวังตัวมากขึ้นนะครับส่วนเบนฟิก้าเองก็คงสไตล์เดิมครับพวกเขาคงจะบุกกดดันใส่ถึงแม้จะเป็นเกมเยือนก็ตามนะครับแต่ก็คงจะไม่กล้าใส่หนักใส่เต็มมากนะครับคู่นี้ผมมองว่าสกอร์เนี่ยน่าจะออกไม่เยอะนะครับและถ้าเกิดว่าผมมองหน้าบอลเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้นะครับโมนาโกเองน่าจะเสียเปรียบเบนฟิก้าครับเบนฟิก้ายังมีประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ตัวผู้เล่นวันนี้เบนฟิก้าก็ค่อนข้างพร้อมครับขอให้มองเบนฟิก้าไว้ก่อนนะครับหรือไม่ก็มองที่ประตูที่มันไม่เยอะแล้วกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ มาปิดท้ายกันที่คู่นี้ครับคู่สุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วครับเป็นในด้านของกลาสโกเซลติกครับจะเปิดเซลติกพาร์คพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเรามาดูในเรื่องของก่อนหน้านี้ก่อนดีกว่าครับในรอบ league phase นะครับเซลติกเนี่ยนะครับผ่านเข้ารอบนี้มาครับด้วยการที่เป็นอันดับที่ 21 ของตารางนะครับชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 นะครับในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับพี่เสือของเราเนี่ยนะครับก็จบในรอบ league phase มาเนี่ยครับด้วยการที่มีอันดับที่ดีกว่านะครับจบอันดับที่ 12 ครับชนะ 5 แพ้ 3 นะครับมี 15 แต้มนะครับ เรามาดูในเรื่องของผลงานส่วนตัวของทั้งคู่กันหน่อยครับทางด้านของกลาสโกเซลติกเนี่ยนะครับมีผลงานใน 5 เกมหลังสุดที่ค่อนข้างดูดีดุดันมากเลยนะครับพวกเขาชนะได้ 4 จาก 5 เกมหลังสุดนะครับและที่สำคัญครับถล่มประตูคู่แข่งเป็นว่าเล่นนะครับเกมล่าสุดเนี่ยใน FA คัพของสกอตแลนด์เนี่ยนะครับชนะไป 5-0 เลยนะครับแล้วก็เกมในลีกเปิดบ้านถล่มดันดีไป 6-0 นะครับบุกไปชนะมอเตอร์เวล 3-1 ด้วยนะครับแต่ว่าเอาในรายการนี้นะครับนัดล่าสุดเนี่ยเซลติกเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่ามา 4-2 นะครับในขณะที่ทางฝั่งของพี่เสือครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างครับชนะได้ 4 จาก 5 เกมหลังสุดผลงานดูดีนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มแวนเดอร์เบรเมนไป 3-0 ครับแล้วก็ถ้าเอาในรายการนี้นะครับเพิ่งจะถล่มสโลวานบาติสวาไป 3-1 นะครับ สำหรับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับแล้วก็เจอกันบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ย้อนหลังกลับไปเมื่อปี 2017 ครับเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นเซลติกแพ้บาเยิร์นไป 2-1 นะครับและก็คู่นี้ครับจากเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเซลติกเองถ้าเล่นในบ้านครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะคู่แข่งถึง 91.7% เลยทีเดียวนะครับในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกเองก็ไม่แพ้กันนะครับสถิติถ้าเป็นเกมในบ้านเนี่ยเท่ากันแต่ถ้าเป็นเกมเยือนครับประมาณ 70% นะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องของความพร้อมกันบ้างดีกว่านะครับกลาสโกเซลติกวันนี้ครับจะต้องรอเช็คความฟิตของทางของฟอเรสนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยวันนี้โอ้โหนะครับก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นครบมากเลยนะฮะที่จะไม่มีก็คือทางด้านของฮิโรกิอิโตะนะครับที่วันนี้เจ็บไม่ได้ลงนะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะฮะส่วนนอกนั้นเนี่ยนะครับก็น่าจะลงได้หมดนะครับอาจจะมี ที่ต้องรอเช็คฟิตอยู่บ้างอย่างพวกอัลฟองโซเดวี่นะครับที่ยังต้องรอเช็คฟิตเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคาดการณ์ตัวผู้เล่นในวันนี้นะครับก็ของบาเยิร์นมิวนิกนะกับเซลติกนะครับเรามาดูที่เซลติกกันก่อนแล้วกันนะครับเซลติกวันนี้ครับน่าจะนำทัพมาโดยแคสเปอร์ชไมเคิลครับผู้รักษาประตูนะครับส่วน แนวรับครับ4คนจะใช้ทางด้านของเกรกเทเลอร์นะครับอัสตินทรัสตี้นะครับแล้วก็ทางด้านของคาร์เตอร์วิกเกอร์สนะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ยใช้ทางด้านของจอห์นสตันนะครับแล้วก็แดนกลาง3คนครับวันนี้อาร์เน่แองเจลส์ครับแล้วก็เรโอฮาตาเตะนะครับและรวมถึงทางของคอลัมแม็กเกเกอร์นะส่วนแนวรุกเนี่ยนะครับวันนี้กองหน้าจะใช้ทางด้านของอาดัมไอดานะครับแล้วก็แบ็คปีกขวาโจต้านะครับปีกซ้ายนิโคลัสคุนนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้จะนำทัพมาโดยมาเดลนอยเออร์นะครับผู้รักษาประตูนะครับแนวรับ4คนครับอูปาเมกาโนคิมมินแจลาฟาเอลเกเรโรนะครับแบ็คขวาจะใช้คอนลาดไรเมอร์นะครับส่วนแดนกลางครับจับคู่กันระหว่างโจชัวคิมมิชคู่กับพัฟโลวิกนะครับส่วนแนวรุกครับวันนี้ไมเคิลโอลิเซ่พร้อมลงสนามนะครับเลรอยซานเน่จามาลมูเซล่ากองหน้าเป้าวันนี้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับ สำหรับคู่นี้ครับถ้ามองดูจากแนวต้านครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหบาเยิร์นมาแรงมากเลยนะครับเพราะว่า จริงๆมาตรฐานเนี่ยของเซลติกเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเซลติกเนี่ย คือเป็นทีมนึงครับที่ส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับถ้าเอาแนวทางการเล่นเนี่ยเซลติกมักจะเล่นเกมที่ค่อนข้างจะรุกพอสมควรนะ ซึ่งเซลติกจะเสียประตูง่ายนะครับเพราะว่าอยู่ในลีกเนี่ยส่วนมากเจอกับทีมไหนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นรับเท่าไหร่นะเวลาที่ไปเล่นกับทีมที่อยู่ในลีกเนี่ยส่วนมากเขาก็จะเป็นทีมที่เก่งที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นเขาจะบุกอย่างเดียวบุกแลกอย่างเดียวแต่ว่า วันนี้มาเจอกับทีมที่แข็งแกร่งในถ้วยยุโรปบ้างเนี่ยผมว่าเซลติกเองจะมาบุกแลกเหมือนก่อนเนี่ยก็คงไม่ได้แต่ว่าพอจะไปเล่นเกมรับเนี่ยก็เล่นไม่ค่อยเป็นอีกนะครับเพราะว่าเซลติกก็จะเล่นเกมรุกเป็นหลักอยู่แล้วนะวันนี้เจอบาเยิร์นมา 1.5 แบบนี้เนี่ยผมว่าบาเยิร์นก็น่าจะทำได้นะครับเพราะว่าเซลติกคงจะไม่เล่นรับอยู่แล้วนะแล้วเซลติกเนี่ยมีสถิติถ้าเกิดว่าวันไหนที่เขาเล่นเกมบุกใส่ไม่ค่อยได้เนี่ยนะครับมักจะเสียประตูเสมอเลยคู่นี้ผมมองว่ายังไงทางด้านของ บาเยิร์นมิวนิกก็น่าจะดูดีกว่านะครับแล้วก็ถ้า จะมองว่า มีโอกาสบนๆได้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมว่าคู่นี้ให้มองบาเยิร์นมิวนิกได้เลยนะครับผมว่ายังไงมาตรฐานในวันนี้เชื่อว่าจะชนะเซลติกได้ก่อนนะครับแล้วบาเยิร์นเองอ่ะคงจะไม่อยากแบบว่าต้องไปเสี่ยงกับเกมที่2ครับถึงแม้จะเป็นเกมในบ้านตัวเองก็ตามนะเพราะว่าช่วงนี้ก็โปรแกรมค่อนข้างถี่นะครับเกมหน้าต้องเจอกับเลเวอร์คูเซ่นด้วยนะครับก็ขอให้มองที่บาเยิร์นและก่อนแล้วกันเนาะแต่ถ้าใครไม่อยากมองบาเยิร์นเนี่ยก็มองบนๆได้นะครับ เรามาต่อกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างครับเป็นทางด้านของท็อฟฟี่เอเวอร์ตันครับจะเปิดรังกูดิสันปาร์คต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเรามาดูกันที่สภาพของสถานการณ์ของทั้งคู่ก่อนนะครับทางด้านของเอเวอร์ตันนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่16ของตารางครับแข่งไปทั้งหมด23นัดนะครับชนะไป6เสมอ8แล้วก็แพ้ไป9ตอนนี้มี26แต้มของ พวกเขาเองนะครับมี26แต้มนะครับในขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้แข่งไปทั้งหมด23นัดนะครับเก็บ56แต้มจากการชนะ17เสมอ5แพ้1เท่านั้นเองนะครับมีแต้มห่างกับอาร์เซนอลอยู่มาสัก6แต้มนะครับตอนนี้ก็ถือว่าทิ้งห่างพอสมควรนะครับ เรามาดูในเรื่องของ ผลงานส่วนตัวของทั้งคู่หน่อยดีกว่านะครับวันนี้ครับทางด้านของเอเวอร์ตันถือว่ามีผลงานที่ดีขึ้นนะครับใน 5 เกมหลังสุดนะครับพวกเขาเนี่ยนะครับ แพ้แค่เพียงแค่2จาก 5 เกมหลังสุดเท่านั้นเองครับแล้วก็ชนะได้ถึง 3 เกมเลยทีเดียวนะครับเกมล่าสุดเนี่ยไปแพ้ใน FA คัพต่อบอร์นมัธมานะครับแล้วก็ถ้าเอาผลงานในลีกเนี่ยชนะทั้งเลสเตอร์ชนะทั้งไบรตันแล้วก็ถล่มท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าตอนนี้ผลงานดีขึ้นนะครับในขณะที่ทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างครับพวกเขา 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 3 จาก 5 เกมหลังสุดนะครับแล้วก็ เกมล่าสุดเนี่ยช็อกโลกเหมือนกันครับพวกเขาบุกไปแพ้พลีมัธในบอล FA คัพมา1-0 ตกรอบเฉยเลยนะครับแต่ถ้าเอาผลงานเฉพาะในลีกเนี่ยนะครับพวกเขาก็ทำได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคู่นี้ครับเจอมาเนี่ยนะครับพบกันมาประมาณสักเนี่ยเอา 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับที่ทำได้ดีกว่าโดยตลอดนะครับมีแค่ครั้งล่าสุดเท่านั้นเองครับที่เจอกันก็คือเอเวอร์ตันเนี่ยเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล 2-0 นะครับแต่เอาจริงลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาบุกมาเยือนกูดิสันพาร์คเนี่ยไม่เคยง่ายสำหรับลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เป็นเกมที่เป็นเกมดาร์บี้เนาะเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับค่อนข้างเกรงพอสมควรนะครับคาดการตัวผู้เล่นของเอเวอร์ตันครับวันนี้จะนำทีมมาโดยจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับส่วนแนวรับเนี่ยนะครับ มิโคเลนโก้นะครับเบิร์ดไวนะครับทาคอฟสกี้แจ็คโอไบรอันนะครับส่วนแดนกลางครับจับคู่กันระหว่างเจมส์การ์เนอร์ครับกับทางด้านของอาริซากุเอนะครับและก็ทางด้านของแนวรุกเนี่ยนะครับเจสเปอร์ลินสตอมครับดูคูเร่และก็เอนไดเอนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างเบโต้นะครับส่วนลิเวอร์พูลเองครับวันนี้ผู้รักษาประตูนำโดยอาริซงเบเกอร์นะครับแนวรับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ โกนาเต้นะครับฟานไดนะครับแอนดี้โรเบอร์สันนะครับส่วนแนวตรงกลางเนี่ยนะครับมิดฟิลด์จะใช้ไรอันกาเฟนแบกนะครับแม็กอลิสเตอร์โซโบสไลนะครับกองหน้าวันนี้ลุยส์ดิอาร์ตนะครับโคดี้กักโปแล้วก็โมซาร่านะครับวันนี้ลิเวอร์พูลมาเต็มสูบเลยครับ สำหรับคู่นี้ครับถ้ามองดูจากแนวต้านกันบ้างครับแนวต้านวันนี้ลิเวอร์พูลก็ต้องบอกว่าแหมเป็นแนวต้านปกติครับลิเวอร์พูลส่วนมากเวลาเจอเอเวอร์ตันก็มาแนวต้านนี้นะครับโดยที่ลิเวอร์พูลเนี่ยส่วนมากจะชนะได้ 2-0 พอดีคำด้วยนะฮะโดยสถิติของลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเป็นเกมเยือนเนี่ยนะครับ 75% ในซีซั่นนี้นะครับเอเวอร์ตันเล่นในบ้านเนี่ย 33.3% เท่านั้นครับก็ถือว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าเยอะครับแต่เกมนี้ดูจากแนวต้านเนี่ยผมว่าเป็นแนวต้านที่ไม่ค่อยดีครับแล้วเวลาลิเวอร์พูลบุกมากูดิสันพาร์คเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับไม่เคยง่ายสำหรับลิเวอร์พูลครับถึงแม้จะชนะได้ 2-0 บ่อยก็ตามครับแต่ว่าก็กว่าจะได้ 2-0 เนี่ยก็ไม่ง่ายครับและที่สำคัญเอเวอร์ตันช่วงนี้ก็ต้องหนีตายด้วยนะครับลิเวอร์พูลเองวันนี้เนี่ยก็ถือว่าหลังจากแพ้พลีมัธมาก็อาจจะเสียขวัญอยู่บ้างครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมยังมองว่าเอเวอร์ตันนั้นจะแพ้ไม่เกิน 1 ประตูนะครับให้มองที่เอเวอร์ตันนะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อที่คู่สุดท้ายเลยครับทางด้านของเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างครับเบิร์นลีย์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ฮัลซิตี้นะครับวันนี้เตะกันที่เทิร์ฟมัวร์นะครับบ้านของเบอร์ลี่นะครับเรามาดูสถานการณ์ของทั้งคู่กันหน่อยครับตอนนี้เบอร์ลี่ครับอยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับแข่งไป 31 นัดมี 61 แต้มจากการชนะ 16 เสมอ 13 แล้วก็แพ้ 2 นะครับในขณะที่ทางฝั่งของฮัลซิตี้เนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ 21 ของตารางครับแข่งไป 30 นัดมี 29 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 8 แล้วก็แพ้ไป 15 นะครับคู่นี้เรามาดูในเรื่องผลงานส่วนตัวของทั้งคู่กันหน่อยครับทางด้านของเบอร์ลี่นั้นพวกเขาแข่งมา 5 นัดนะครับใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 ครับไม่แพ้ใครใน 5 เกมหลังสุดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันในบอล FA คัพมาด้วยนะครับแถมก่อนหน้านี้ถ้าเอาเฉพาะในลีกเนี่ยนะครับก็ชนะมาได้อย่างต่อเนื่องหลายเกมเหมือนกันนะครับในขณะที่ทางฝั่งของฮัลซิตี้กันบ้างครับพวกเขาเนี่ยนะครับเก็บชัยชนะได้2จาก 5 เกมหลังสุดนะครับฮัลซิตี้ยังผลงานย่ำแย่ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าก็ดีขึ้นมาในระยะหลังๆนะครับเกมในบ้านเนี่ยแพ้มา 2 เกมรวดแล้วนะครับเป็นการแพ้กับสโต๊กซิตี้แล้วก็แพ้กับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับข้อดีคือฮัลซิตี้เนี่ยเล่นในเกมเยือนค่อนข้างดีนะครับในเกมเยือนเนี่ยชนะเชฟยูได้ด้วยนะครับถือว่าฮัลซิตี้เนี่ยเป็นทีมนึงครับที่เล่นเกมเยือนได้ค่อนข้างดีนะครับ คู่นี้ครับเปอร์เซ็นต์การชนะของคู่แข่งเนี่ยนะครับทางด้านของเบอร์ลี่เนี่ยมีโอกาสชนะคู่แข่งในซีซั่นนี้ครับถ้าเอาเป็นเกมในรังตัวเองเนี่ย 46.7% นะครับในขณะที่ฮัลซิตี้เนี่ยนะครับโอกาสชนะคู่แข่ง 35.7% นะครับ สำหรับสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางด้านของเบอร์ลี่ครับวันนี้น่าจะนำทีมมาโดยทางด้านของเจมส์ทัฟฟอร์ดนะครับผู้รักษาประตูนะครับส่วนแนวรับวันนี้ทางด้านของฮัมฟรีย์นะครับแล้วก็ทางด้านของ เอสเตเว่นะครับรวมไปถึงทางด้านของลีเลนะครับรวมแบ็คขวาอย่างคอนเนอร์โรเบิร์ตส์นะครับส่วนกองกลางครับจับคู่กันระหว่างทางด้านของโจสลอแลนด์นะครับแล้วก็โจสคัลเลนนะครับแล้วก็แนวรุกจะเป็นทางด้านของไจดอนแอนโทนีนะครับรวมไปถึงทางด้านของไลฟอสเตอร์นะครับกลางตัวรุกเป็นแมตต์บี้นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับวันนี้ใช้ของเฟลมมิงนะครับ ส่วนเฮาซิตี้ครับวันนี้กองหลังเนี่ยนะครับจะใช้ด้านแมตตี้จาคอบนะครับอาฟี่โจนส์นะครับ ชอง แม็กลองลินนะครับแล้วก็ทางด้านของโคดี้ดาเม่นะครับผู้รักษาประตูครับเป็นอีวอร์ปันโดนะครับแล้วก็ส่วนแดนกลางครับวันนี้ใช้ทางด้านของ เอเลียดมาตาโซนะครับเลแกนสลาเตอร์นะครับสตีเฟนอาเซเต้นะครับรวมไปถึงกองหน้าครับวันนี้จะใช้ทางด้านของชาวเปโดกาโวนะครับแล้วก็ส่วนแบ็คขวาครับปีกขวาครับจะใช้ทางด้านของอาบูกามาร่านะครับปีกซ้ายด้านของ โจเจลเฮิร์ตนะครับคู่นี้ครับมองดูแล้วครับจากแนวต้านครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้แนวต้านดูจะแปลกๆเหมือนกันนะครับสำหรับเบอร์ลี่แต่ก็มองว่าเบอร์ลี่เนี่ยช่วงเวลานี้ครับเป็นทีมหนึ่งครับที่ถ้าเกิดว่าได้เล่นในบ้านเนี่ยต่อหน้าแฟนๆเนี่ยเขามักจะทำได้ดีครับถึงแม้คู่นี้เจอกันมาเนี่ยจะเสมอกันค่อนข้างบ่อยก็ตามครับแต่วันนี้บอกตรงๆครับว่ามาตรฐานของเบอร์ลี่ดีขึ้นเยอะครับในช่วงนี้แล้วฮัลซิตี้เนี่ยนะครับก็ น่าจะลำบากครับโดนบทเรื่อยๆเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์พลาดได้เหมือนกันนะครับเบอร์ลี่เนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่า ตัวหลักๆลงครบแบบนี้ครับผมว่ามีโอกาสครับที่เบอร์ลี่จะเก็บชัยได้ในนัดนี้เก็บ3แต้มได้ครับให้เชียร์เบอร์ลี่ครับวันนี้มีโอกาสชนะ1ประตูอย่างแน่นอนนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับ6คู่น่าสนใจในวันนี้นะครับก็หยิบยกมาให้ครับเป็นน้ำจิ้มกันไปนะฮะแต่ใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับยังมีมากกว่านี้แล้วก็ยังมีคู่ที่คัดให้แบบเน้นๆเลยอยู่ในบ้านเท่านั้นนะฮะไปตามในบ้านฟุตบอลฟอเวิร์ดได้นะครับหน้าช่องนะครับก็ตรงนี้จะทิ้ง ad ไว้ให้นะครับวันนี้ผมเกียร์ฟอเวิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันในบ้านนะครับสวัสดีครับ